เพราะเราไม่รู้ว่าความคิดความเชื่อตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาของเราจะส่งผลกับชีวิตในปัจจุบันของเรา เราถึงได้คิด เราถึงได้เชื่อในสิ่งที่มันไม่ส่งเสริมชีวิตของเรา เราถึงได้คิดในเชิงลบ เราถึงได้ให้ความหมายในเชิงลบกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรา เราไม่รู้เราถึงได้ทำสิ่งต่างๆที่มันไม่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายต่อจิตใจต่อจิตวิญญาณของเรา พ่อแม่ของเราก็ไม่รู้ พ่อแม่ของเราถึงได้มีการพูดจาหรือทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องของการเงิน ซึ่งมันก็ส่งผลต่อสภาวะจิตใจในส่วนลึกของลูกๆที่ได้ยิน เพราะพ่อแม่ของพวกเราก็ไม่รู้ ไม่มีใครรู้ดังนั้นในเรื่องไหนก็ตามหรือในสถานการณ์ไหนก็ตาม เราจึงไม่สมควรที่จะไปกล่าวโทษใครๆทั้งสิ้น แต่เราต้องมาเริ่มต้นณปัจจุบันนี้สิ่งที่เราไม่รู้นั้นคืออะไร สิ่งที่เราไม่รู้นั้น อย่างเช่น ความคิดและความเชื่อของเราเองที่เป็นตัวสร้างประสบการณ์ให้กับเรา จากอดีตเราคิดและเราเชื่ออะไร สิ่งสิ่งนั้นเป็นตัวสร้างประสบการณ์เหตุการณ์สถานการณ์และผู้คนตามสิ่งที่เราคิดตามสิ่งที่เราเชื่อเข้ามาในชีวิตของเราเองค่ะ หากเรามีเวลาจงใช้เวลาพิจารณาทบทวนชีวิตของตัวเองดูว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราเชื่อตั้งแต่ที่เราเกิดมาตั้งแต่ในอดีตของเรานั้นมีอะไรบ้างที่เป็นความคิดเชิงลบ มีอะไรบ้างที่เป็นความคิดเชิงบวก แล้วสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็ได้นำพาเอาเหตุการณ์ เอาสถานการณ์ เอาผู้คนเข้ามาในชีวิตของเราและกระทำสิ่งต่างๆ ตามความคิดและความเชื่อในจิตใจส่วนลึกของเรา ฉันจึงอยากจะบอกว่าเรื่องนี้ไม่มีใครที่ไม่ถูกต้องเรื่องนี้เราเองไม่ควรโทษพ่อแม่ของเราไม่ควรโทษครูบาอาจารย์ผู้คนใกล้ชิดหรือญาติพี่น้องของเรา และที่สำคัญเราไม่ควรกล่าวโทษตัวเองว่าเป็นความผิดของเราที่เราคิดลบที่เราพูดลบที่เราเชื่อในสิ่งลบๆมาตลอดทำให้ชีวิตของเราพบเจอแต่เรื่องที่ไม่ดีพบเจอแต่เรื่องที่แย่ๆผู้คนแย่ๆเข้ามาในชีวิต แต่สิ่งสิ่งนี้กำลังแสดงให้เรารู้กำลังบอกให้เรารู้ว่า สิ่งที่เราไม่รู้นั้น เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเรียนรู้ และเราก็จะต้องเรียนรู้มันตลอดทั้งชีวิต เราต้องเรียนรู้ที่จะพูดในเชิงบวก ที่จะคิดในเชิงบวก ที่จะเลือกเชื่ออะไรก็ตามที่มันส่งเสริมชีวิตของเรา ให้ชีวิตของเรานั้นมีความสุข มีสุขภาพที่ดี ใช้ชีวิตอย่างง่ายขึ้นสะดวกสบาย และมีสัมพันธภาพที่ดีกับผู้คนทุกคนค่ะ